เจริญในธรรมญาติธรรม ทุกท่าน วันนี้มีโอกาสได้มาปรารภธรรมะ จะมาขยายให้ฟัง ว่าคติธรรมของแม่ชีไพรมณี พุทโธคือความคิด ตอนหาพุทโธครั้งแรกก็ไม่เข้าใจว่าพุทโธเป็นความคิด ก็เที่ยวหาหาขา หา ลมหายใจ หาทุกอย่างที่จะ ที่จะ ให้เจอพุทโธ เพราะเราไม่เข้าใจว่าพุทโธคือความคิด เราก็มัวแต่คิดแต่หา แต่เราหลงลืมไปว่าจริงๆตัวพุทโธนั่นแหละคือความคิด พอเราเข้าใจว่าพุทโธคือความคิด อ้าว มันง่ายนิดเดียว เพราะปกติเราก็เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้ว คนทุกคนก็คิดอยู่ตลอดเวลาแต่คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ คิดสิ่งนั้นคิดสิ่งนี้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ตลอดเวลา พอเราไปวัดพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า พุทโธนะพุทโธนะ เราก็พุทโธอยู่แต่พุทโธแต่ปาก อืมแต่เราไม่ไม่ทราบว่าต้นของพุทโธจริงๆคือความคิด ความคิดเหมือนความคิดอื่นๆคิดให้เราทุกข์คิดให้เราสุข เป็นความคิดตลอดทุกคนทราบว่าความคิดคืออะไรแม่ชีไม่ไม่ขยายแต่ทีนี้ พุทโธคือความคิดคืออะไร แค่เราเปลี่ยนความคิดทั้งหลายทั้งปวงที่เราจะคิดแต่เปลี่ยนเป็นคิดพุทโธ คิดพุทโธวันได้วันละสามนาทีเราก็เจอพุทโธสามนาที คิดพุทโธได้ห้านาทีเราก็เจอพุทโธห้านาที นี่คือเคล็ดลับเคล็ดลับของการหาพุทโธเล็กๆน้อยๆแลกเปลี่ยน กัน สำหรับตัวแม่ชีฝากพุทโธ คือความคิดเปลี่ยนความคิดของคุณทั้งหมดแต่ละวันถ้าจะฝึกพุทโธ ให้จับเปลี่ยนความคิดเป็นพุทโธ วันละห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วพุทโธจะไปเต็มอยู่ในความคิดของคุณแล้วคุณจะเจอความสุขทุกท่านทุกคนฝากญาติธรรม ไปพิจารณา ช่วย ดูแลจิตตัวเองด้วยการคิดพุทโธแล้วความสุข จะอยู่กับ ตัวทุกท่านทุกคน เจริญในธรรม สาธุ